ประนมหัตกรานกราบแท้พระบาทพระบรมราชชานนีพันปีหลวงทะผู้เป็นแสงส่องใจไทยทั้งปวงให้ก้าวล่วงเศร้าหมองพ้นผองภัยเพียงพระบาทญาติเยี่ยมไปในทุกถิน่นพลันแผ่นดินปรากฏ ความสดใสดุดสายทานแห่งความหวังกำลังใจสร้างสรรไทยเจิดจำรัดวัฒนาทรงสืบสารสืบสร้างทั้งศาสตร์ศิลป์หัตถกรรมพื้นถิ่นทรงรักษาคืนชีวิตพืชพันธุ์ภูมิปัญญาสร้างคุณค่า เพิ่มความรู้สู่ชุมชนจึงบังเกิดความสุขทุกหย่อมย่านลาโครงการราชกิจสำริดผลด้วยพระปรีชาชานบรรดาลดนวิกฤตพ้นคลายขมคืนชื่นชีวีลุวาระสิบสองสิงหามาด เหล่าปวงราชปรีเปรมกเกษมสีกราบพระบาทด้วยจงรักและพักดีเปล่งวจีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายอภิชาอินสุวรรณอธิการบดีมหาวิทยายลัยพายัพผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยพายัพ